โลกไม่หยุดนิ่ง เราจึงต้องเรียนรู้ เรามาเรียนรู้ด้วยกันนะคะ ขอต้อนรับสู่ GirlOne Podcast ค่ะ คำถามที่ว่า สุขภาพเป็นสิ่งสำคัญ การดูแลสุขภาพด้วยการไม่ทานอาหารขยะ การออกกำลังกายเป็นประจำ การนอนหลับให้ได้อย่างน้อย 6-7 ชั่วโมง ใครๆก็รู้ใช่ไหมคะ แต่ทำไมถึงทำไม่ได้ล่ะ เช่นเดียวกับเรื่องของการเก็บออมเลย เราต้องใช้จ่ายไม่เกินรายได้ แล้วก็หมั่นเก็บออม แค่นี้ก็มีเงินเหลือ ใครๆก็รู้ใช่ไหมคะ แล้วทำไมยังทำไม่ได้อีกล่ะ นอกจากคำว่าใครๆก็รู้ ยังมีอีกเรื่องหนึ่งนะคะ แค่เราเก็บเงินเป็น ออมเงินได้ แค่นั้นยังไม่พอนะคะ ความรู้ทางการเงินเป็นสิ่งสำคัญ เพราะถ้าเราแค่เก็บออมเงินเก่ง มันก็ไม่ได้หมายความว่าเราจะมีเงินเพียงพอใช้จ่ายในยามเกษียณนะคะ เพราะอะไรล่ะ เรามาเรียนรู้ร่วมกันนะคะว่าศัตรูตัวสำคัญที่เกี่ยวกับการออมเงิน และสิ่งเหล่านั้นนะคะ จะทำให้เราไม่มีเงินพอใช้จ่ายในยามเกษียณต่อไปนั่นเอง ศัตรูตัวร้ายกาจของการออมเงิน ต้องจัดการให้ไวนะคะ ก่อนที่เราจะมีเงินเหลือไม่เพียงพอ คำถามที่ว่าเก็บเงินมาตั้งนาน แต่ทำไมเงินที่เก็บไม่เพิ่มขึ้นสักทีนะ ปัญหาใหญ่สำคัญของการออมเงิน ปัญหานั้นก็คือกิเลสค่ะ กิเลสก็คือความต้องการที่มันมีมากจนเกินความจำเป็นนั่นเอง ทำให้บางครั้งเราเผลอไผลสูญเสียเงินที่เก็บมากับสิ่งของหลายอย่างที่มันไม่จำเป็นโดยไม่รู้ตัวนะคะ และสิ่งเหล่านี้ก็จะกลายมาเป็นศัตรูตัวร้ายที่คอยขัดขวางการออมเงินของเรา ทำให้เราเก็บเงินแล้ว ไม่ได้ตามเป็นตามเป้าหมายนั่นเองค่ะ เพื่อไม่ให้เงินที่เราเก็บนั้นสูญหายไปและไม่เป็นไปตามเป้าหมาย เรามาดูซิว่าเราจะกำจัดศัตรูตัวร้ายของการออมเงินต่อไปนี้นะคะ ศัตรูตัวที่1นะคะ เงินเฟ้อค่ะ ในสภาวะเงินเฟ้อเป็นปัญหาที่เราไม่สามารถกำจัดได้ด้วยตนเองนะคะ เพราะสิ่งที่เรียกว่าเงินเฟ้อนั้นเกิดจากสภาพเศรษฐกิจในขณะนั้นทำให้ค่าของเงินนั้นลดลง ตัวอย่างที่เราเห็นชัดนะคะ ค่าข้าวแกงจานละ 45 บาท เมื่อผ่านไปสัก 10 ปี อัตราเงินเฟ้อก็จะเพิ่มขึ้นเฉลี่ย 3% เราก็ต้องซื้อข้าวแกงได้ในราคา 46 บาท ซึ่งภาวะเช่นนี้หากเรามีรายรับเท่าเดิม แต่รายจ่ายนั้นสูงขึ้น ตามภาวะของเงินเฟ้อ ก็ทำให้เราไม่มีเงินเหลือเก็บแล้วค่ะ วิธีการแก้ไขสำหรับศัตรูตัวร้ายตัวนี้ที่เป็นเงินเฟ้อนะคะ ก็คือต้องนำเงินออมของเราไปลงทุนให้ได้ผลตอบแทนที่มากกว่าอัตราเงินเฟ้อ ดังนั้นจะเห็นได้ว่าการออมเงินด้วยการฝากเงินก็จะไม่ตอบโจทย์นี้นะคะ เพราะว่าอัตราดอกเบี้ยของเงินฝากนั้นยังไม่ถึง 1% เลยนะคะ ถ้าเป็นเงินฝากประจำก็อาจจะสัก 1% นิดๆ ซึ่งมันก็ยังไม่เพียงพอต่ออัตราเงินเฟ้อนั่นเองค่ะ ดังนั้นสิ่งสำคัญเราต้องลงทุนในความรู้ทางการเงินนะคะ จะได้รู้ว่าเราควรจะลงทุนที่ไหนได้ผลตอบแทนมากกว่าอัตราเงินเฟ้อ ก่อนการลงทุนจะต้องอย่าลืมนะคะ ศึกษารายละเอียด แล้วก็เตรียมพร้อมที่จะรับความเสี่ยงในการลงทุนให้ดีก่อนลงทุนด้วยนะคะ ศัตรูตัวที่2นะคะ เหตุการณ์ที่เราไม่คาดฝันค่ะ เหตุการณ์ที่ไม่รู้ว่าจะเกิดขึ้น หรือไม่คาดฝันนั้น ถือเป็นเรื่องที่สามารถเกิดขึ้นได้ตลอดเวลาเลยก็ว่าได้นะคะ อุบัติเหตุ การเจ็บป่วย การลาออกจากงาน และก็อื่นๆอีกมากมายนะคะ ล้วนแต่เป็นสิ่งที่ไม่ได้อยู่ในการวางแผนของเรา ทั้งการวางแผนการเงิน การวางแผนชีวิตก็ว่าได้นะคะ วิธีการป้องกันศัตรูตัวที่สองตรงนี้ กับเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝัน ก็คือการลงทุน ด้านประกันชีวิต ด้านประกันสุขภาพ หรือประกันอุบัติเหตุ เพื่อเพิ่มความคุ้มครองในชีวิต ที่อาจจะเกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝัน และใช้ชีวิต อย่างมีสติ ไม่ประมาท เพื่อป้องกันศัตรูในเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันนะคะ ศัตรูตัวที่3 ขาดวินัยในการออมเงิน ปัญหานี้เป็นปัญหาที่เกิดขึ้น กับทุกๆเรื่องเลยก็ว่าได้นะคะ คำว่าวินัยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ สุขภาพ การทำงาน การใช้ชีวิต รวมถึงการเก็บออม วินัยจึงเป็นสิ่งสำคัญมากเลยนะคะ โดยเฉพาะเรื่องของการเงิน การใช้จ่ายเงินฟุ่มเฟือย การไม่วางแผนการเงิน การไม่ออมเงินอย่างสม่ำเสมอ ถือเป็นศัตรูตัวฉกาจที่แฝงมาอยู่ในนิสัยการใช้เงินของเราโดยไม่รู้ตัวนะคะ บางคนก็ไม่รู้ว่าในแต่ละเดือนของเรานั้นรายจ่ายที่เสียไปหมดไปกับอะไร ซึ่งล้วนแต่เป็นสาเหตุที่เกิดจากตัวเราเองทั้งสิ้นนะคะ วิธีการป้องกันศัตรูตัวร้ายตัวนี้ในเรื่องของการขาดวินัย ก็ต้องเริ่มต้นจากตัวเราเองก่อนนะคะ ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมของเราในเรื่องของการใช้เงินนะคะ สร้างวินัยการออมเงิน อย่างสม่ำเสมอ ถือเป็นหน้าที่เหมือนกับเราทานอาหารนะคะ ถ้าเราทานอาหารทุกวันเราก็ควรจะออมเงินทุกวันเช่นเดียวกันนะคะทำให้เหมือนกับการอาบน้ำ การแปรงฟัน ถ้าเราทำแบบนี้ได้ จนกลายเป็นนิสัย มันก็จะเป็นวินัยที่ดีในเรื่องของการเก็บออมเงินค่ะ ศัตรูตัวที่4นะคะ ความโลภ ความโลภนี้ถือเป็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้เรา เกิดความต้องการผลตอบแทนสูงๆจากการลงทุน บางคนต้องการไปถึงเป้าหมายที่วางไว้ให้เร็วๆ ก็จะทุ่มเงินที่มีลงทุนในสิ่งที่มีความเสี่ยงสูงมากๆ เพื่อหวังได้ผลตอบแทนที่สูงๆกลับมา ซึ่งการทำแบบนี้มันสุ่มเสี่ยงต่อการขาดทุนกันอย่างมากนะคะ ได้มากก็มีโอกาสขาดทุนมากเช่นกันนะคะ ดังนั้นวิธีการป้องกันศัตรูของความโลภก็คือต้องลงทุนอย่างมีสติ ลงทุนอย่างมีความรู้ ศึกษาข้อมูลก่อนการลงทุนให้ละเอียด ประเมินความพร้อมและการรับมือกับความเสี่ยงในการลงทุน และข้อสำคัญก็คือเราต้องมั่นใจนะคะว่าเงินที่เราลงทุนไปกับความเสี่ยงนี้ ถ้าเกิดมันหายไป เรารับมันได้แค่ไหน สิ่งนี้สำคัญนะคะ ถ้าเรารับมันไม่ได้ เราก็ต้องเปลี่ยนลักษณะของการ รองรับความเสี่ยงให้มันต่ำไปนะคะ ให้มันต่ำขึ้น อย่าให้มันสูงมากเกินไป มิฉะนั้นอาจจะเกิดผลกระทบกับความปลอดภัยและการงอกเงยเงินของเราในระยะยาวได้นะคะ ศัตรูตัวสุดท้ายนะคะ ศัตรูตัวที่5 เลือกซื้อของต่างๆ ตามความนิยม ตามกระแสนิยม ต้องยอมรับอย่างหนึ่งนะคะว่าปัจจุบันนี้มีสินค้าหลากหลายประเภท ให้เราเลือกตามกระแสความนิยม ตามความชอบของคนในสังคม เพื่อกระตุ้นให้เราอยากเลือกซื้อสินค้านั้นๆ บางคนกำลังเห็นว่าสินค้านั้นเป็นที่นิยม ก็อาจจะซื้อโดยลืมคำนึงถึงว่า มันเป็นเรื่องรายจ่ายที่ต้องตามมา กับความต้องการของเรา พฤติกรรมเหล่านี้จึงเป็นศัตรูตัวร้ายที่มาขัดขวางการออมเงินของเราได้นะคะ การป้องกัน วิธีนี้ของศัตรูตัวร้ายตัวนี้ก็คือพยายามหยุดพฤติกรรมการซื้อของตามกระแสนิยม ไม่อ่อนไหวกับไปกับสินค้าตามเทรนด์ต่างๆ ให้เราคิดเสมอว่าสิ่งที่เราซื้อนั้นมันจำเป็น มันเหมาะสมกับช่วงเวลานี้หรือไม่ คิด ก่อนจ่ายเงินนะคะ นั่นก็คือศัตรูตัวร้ายทั้ง 5 ตัวที่จะมาขัดขวางการเก็บออมเงินของเรานะคะ หวังว่าเนื้อหาที่มาฝากในวันนี้จะทำให้เราคิดก่อนจ่ายเงิน และรู้จักสร้างวินัยที่ดีของตัวเราเองนะคะ เพื่อป้องกันศัตรูตัวร้ายในบางตัว หากเรารู้จักปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการเงินของเรา มีสติก่อนการใช้จ่ายอยู่เสมอ สร้างวินัยในการเก็บออม เท่านี้เราก็สามารถมีเงินเก็บได้แล้วนะคะ ขอบคุณที่รับฟังแล้วพบกันใน EP หน้า สวัสดีค่ะ